ถ้วยแล้วก็มีของรางวัลครับเพราะฉะนั้น ไม่ได้อันดับหนึ่งอย่างเดียวครับ สำคัญครับ1 2 3ครับมีของรางวัลแล้วก็ถ้วยรางวัลครับ เพราะฉะนั้นนี่ยังไงต้องเน้นครับทุกๆแมตช์ครับบางทีไม่ได้ที่หนึ่งแล้วก็จะเสียดายจริงๆอันดับ2และ3ก็ยังมีถ้วยรางวัลแล้วก็ของรางวัลให้ พวกท่านครับเพราะฉะนั้น แต่ละแมตช์นี้ต้องเน้นครับวันนี้กลุ่มหัวตารางอีกทีมหนึ่งก็คือ มิดฟิลด์กับไมเฟเนี่ยที่เจอกันเป็นมิดฟิลด์เขาเอาชนะไปได้4-1ครับก็เรียกว่ามีผลต่อคู่นี้พอสมควรครับในกลุ่มหัวตารางครับ ส่วนเกมนี้ถ้า นครชัยพลาสติกครับเอาชนะได้อีกเกมก็เรียกว่าแหม3แต้มนี่ ก็จะเล่นสบายขึ้นเยอะเลยครับ เพราะว่ารองจ่าฝูงอย่าง สมาคมรักธรรมนี่แพ้ไปแล้วครับในเกมก่อนหน้านี้ครับ เกมในครึ่งเวลาแรกเริ่มแล้วครับนครชัยพลาสติกอยู่ในชุดสีแดงครับวันนี้ เจอกับศรีวิชัยชนะนี่ไม่ง่ายแน่นอนครับ เกมน่าจะสนุกครับตัวผู้เล่นหลักๆอยู่กันค่อนข้างจะครบถ้วนสมบูรณ์ครับ แม้ว่านครชัยพลาสติกนี่อาจจะไม่ได้ชุดใหญ่ ก็ตามครับแต่ว่า ตัวผู้เล่นหลักๆที่อยู่ในสนามนี่ก็ตัวหลักยังอยู่กันหลายคนครับ จับบอลลูกนี้ไม่ดีครับส่วนศรีวิชัยชนะในวันนี้ก็มากันเต็มถังเลยครับเจอกับจ่าฝูงอย่างนครชัยพลาสติกครับ ให้มาไม่ดีครับดำแต่เอามาทางซ้ายครับ ก็ค่อยๆเซตบอลตามสไตล์ครับของนครชัยพลาสติกเลยครับเท้าสู่เท้าครับ เปลี่ยนแกนมาขึ้นทางขวาลูกนี้จับบอลลงไม่ได้ครับ โหน่งวางไม่ดีครับแล้วดักกลับมาได้ครับไปเอาไว้ทางซ้ายครับนครชัยพลาสติก ให้กันดูครับที่ว่างแล้วจะไหลหลังมาให้เพื่อนลูกนี้ยังได้อยู่แต่ว่าถูกขิดกันแล้วเป็นศรีวิชัยชนะมาถึงบอลก่อนครับแล้ว ตามบอลกันจังหวะนี้ก็ เป็นบอลของศรีวิชัยชนะเล่นสั้นเลยครับ ค่อยๆตั้งกันใหม่ครับ ขึ้นมาทางซ้ายแล้วก็ ลื่นล้มมานิดนึงเปลี่ยนแกนมาถึงครับ ยังเป็นบอลของศรีวิชัยชนะครับกลับไปตั้งกันใหม่ครับที่เซ็นเตอร์ฮาฟ โอ้โห ข้ามหัวมาลูกนี้เพื่อนก็นึกว่าจะไม่ถึงครับ
อย่างสวยเลยแต่เข้าทุกลูกเลยนะแค่
ขอสั้นๆมาดึงหลบลูกนี้แล้วลื่นล้มไปเอ้าผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรด้วยครับดักขึ้นมาได้ครับ แล้วจังหวะนี้โอ้โหพ้นตัว ขึ้นหน้าไม่ได้ครับต้องวนกลับมาตั้งกันใหม่เปลี่ยนแกนทางซ้ายมาลูกนี้ถูกขีดกันอยู่แล้วเป็นของนครชัยพลาสติกครับ
ให้รู้ไงว่ากูพยายามแล้ว
ขึ้นมาเองครับโน้ตทางขวาแล้วเปิดยาวลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับข้างหน้าไม่มีใครครับ กลับมาตั้งกันใหม่ครับศรีวิชัยชนะ โอ้โหจะขยับเปิดขึ้นหน้านี้ไม่ได้ครับ โอ้แล้วตอกส้นให้เพื่อนลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับแล้วไม่เข้าใจกันด้วยครับ เล่นสั้นครับ ไปเอามาทางซ้ายครับดำ ขึ้นมาเองครับแล้วจ่ายบอลลูกนี้ชันแลบออกข้างไปไปลูกทุ่มทางด้านซ้ายของนครชัยพลาสติกครับ ตูมยัดเข้ามา ดูตามติดเลยครับศรีวิชัยชนะครับ กลับมาได้ เอาครับ
กิ๊กเจ็บเอง
แล้วก็ หลบมาจะโอ้เลี้ยงไต่เส้นลูกนี้ยังได้ครับชันแลบออกข้างไป ยังได้ไปลูกทุ่มครับศรีวิชัยชนะ
ที่ฝังได้เยี่ยมาครบเลย พีเตอร์ยังแค่เป็นข้อเลย
อ้าวแล้วเสียบอลหลุดขึ้นมามือไปเหนียวนิดหนึ่งครับ เราเล่นเร็วเลยครับนครชัยพลาสติกยิงไกลลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ได้ลองส่องก่อนครับ
โลโบ 4-1จำได้ ถึงโซเลสจะยิงแค่ลูกเดียวก็เถอะ
ยิงเข้าตัวเอง3 ลูก
เฮ้ยแต่มันลูกสองมันให้เป็นลูกของซาโก้นะ
ใช่
ให้เครดิตซาโก้แต่ก็ควรให้แหละ
วิ ถีมันไม่เปลี่ยนไง
มันจะเข้าอยู่แล้ว
มันเข้าอยู่แล้วไงคือมันสกัดแล้ววิถีมันไม่เปลี่ยนคือถ้าวิถีมันแล้วมันเปลี่ยนทาง
แต่โซเลสลูกสองมันก็น่าให้โซเลสมากกว่าว่ะลูกสุดท้ายอ่ะ
ใช่
นกไปเอามาทางขวาแล้วคืนกลับมา โอ้โหดูครับตามติดเลยครับทางด้านศรีวิชัยชนะ บอลยังไม่ออกครับย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับดำ ล็อกมา
เมื่อวานแม่งบอลโคตรเป็นใจให้ลิเวอร์พูล
จ่ายบอลลำบากพอสมควรครับนครชัยพลาสติกยิงไกลแม่ลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ บีครับเกมที่แล้วเล่นได้โดดเด่นมากครับเกมที่แล้วได้ man of the match ด้วยครับบี
อะไรวะแมนยูแพ้ ไอเชลซีเสมอ แมนซีเสมอเอ้ยเชลซีแพ้ แมนซีเสมอไอ้เหี้ยแม่งส่งบอลเป็นใจให้ลิเวอร์พูล
ถูกยัดเข้ามา โพสใส่โยกหลบไม่ผ่าน นกให้มาตรงหวะนี้ลึกไปหน่อยครับดักเขาได้ แล้วปล่อยหลอกจังหวะนี้เข้ามาในไหนหลบอีกทีนึงเข้าในแล้วยิงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับเสาแรกครับ โอ้ยลูกนี้ต้องบอกว่าความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆเลยครับ โอ้โหนี่ครับจังหวะหลบสองคนครับทั้งคู่เข้าบอลพูดครับ โอ้นี่ข้างสนามอยู่ไม่ได้แล้วนครไทยจะมีการเปลี่ยนตัวด้านสนามครับ
จังหวะที่จะเล่นลูกเร็ว
มีขยับแล้วครับตอนนี้ โอ้โหครับสกอร์แรกเป็นศรีวิชัยชนะครับขึ้นนำไปแล้ว1-0ครับ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่นี่ถือว่าทำได้ดีมากครับ บางแล้วย้อนกลับหลังมาตั้งกันใหม่ครับในตอนนี้เอาเบียร์ลงมาเล่นโตลุกอีกคนหนึ่งครับของนครชัยพลาสติกครับ เปลี่ยนศูนย์หน้าออกไปครับ ยิงชันแหลบออกหลังไปเป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับ
เมื่อกี้มีใบเหลืองอะไร ของเพื่อนเต้ยอ่ะ
เบียร์ยิง ลูกนี้ไม่ผ่านครับยังติดบล็อกแล้วก็ฉลับออกข้างครับ เป็นบอลพุ่มแล้วเล่นเร็วมาตอนนี้เบียร์ตอกส้นมาไม่ดีครับ ล็อกกลับหลังมาแล้วลื่นนิดนึงแม่ยังแก้ได้ครับศรีวิชัยชนะให้ไม่ดีครับด่ากลับมาได้ครับ ดูครับทางขวา ยิงแล้วก็รับลูกนี้เข้าซองครับผู้สาตู เล่นสั้นๆมาครับขึ้นทางด้านขวาครับศรีวิชัยชนะ เปลี่ยนแกนออกมา ให้ตรงกลางสวยครับโหน่งวนหลบอยู่แล้วเปลี่ยนแกนออกมาตั้งทางขวาครับ ค่อยๆเซตขึ้นมาดูว่าพจน์ กลับไปตั้งกันใหม่ว่านี่ครับต้องบอกว่ามีไม่กี่เกมครับที่ทีมฝ่ายตรงข้ามนครชัยพลาสติกจะเซตบอลสู้กันแบบนี้ครับ โอ้เรียกว่ามั่นใจครับการต่อบอลเท้าสู่เท้าของตัวเองครับสำหรับ ศรีวิชัยชนะเกมนี้ครับเริ่มเกมมานี่ต้องบอกว่าใกล้เคียงครับ ไม่ได้เป็นต่อโอ้โหแล้วดักมาสวยอีกแล้วครับดูครับแล้วไปข้างในมาจังหวะนี้ให้ตรงกลางมาโหน่งจับบอลโอ้โหฉลับ จับโดกอีกทียังได้อยู่ครับโหน่งพลิกออกมาทางขวาเพื่อนเปิดยาวมาไม่ผ่านดังครับสกัดได้โอ้โหนี่ครับ วิงแบ็กด้านซ้ายต้องบอกว่าโอ้โหเริ่มเกมมานี่เล่นได้โดดเด่นมากครับของศรีวิชัยชนะ โหน่ง บังอยู่ดูครับจังหวะนี้ให้กลับมาตั้งกันใหม่ครับ มองข้างหน้าอยู่ยังให้ไม่ได้ ล็อกขึ้นมาโพสแปะตรงกลางโอ้โหว่างแล้วทางซ้ายหลุดครับจังหวะนี้โหน่งเปิดหักข้อมาโอ้โหประตูรับเราเล่นเร็วครับขึ้นทางด้านขวาครับเบียร์ ตัวต่อตัวโอ้โหจิ้มที่บอลครับแม่นี่บอลติดขาแล้วก็ไปไม่ได้ครับ ตูมย้อนกลับมา แต่เข้าขวายิงไกลไม่ตรงกรอบครับ
ให้แน็กก็ได้พี่
Man of the Match เกมเมื่อสักครู่ครับ เป็นผู้เล่นของเพื่อนเต้ยครับแน็กครับยังไงเดี๋ยวรบกวนขึ้นมาถ่ายรูปด้านบนด้วยครับแน็กครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับนครชัยพลาสติก ขยับจะเปิดลูกนี้ยังดูครับทิ้งยาวขึ้นมาเบียร์ พักอกแล้วก็แรงเกินไปครับดักกลับมาได้ครับศรีวิชัยชนะโพส ให้มาโหนง เอาล็อกมาได้ครับโหนงดูครับคนเดียวลูกนี้ลงไปผู้ตัดสินให้ฟาวครับ จังหวะแรกครับน่าจะเป็นดำครับเมื่อสักครู่ไปสะกิดข้างหลังนิดหนึ่งครับ เอาแล้วมาดูฟรีคิกของศรีวิชัยชนะครับ จะได้ยิงครับใครจะยิงยืนเรียงเหลี่ยมกันอยู่ครับ วิ่งมายิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ กดด้วยขวาเมื่อสักครู่ ทางเตะจากปากประตูขึ้นมาครับนครชัยพลาสติก ปาดยาวมาทางซ้ายลูกนี้ไปพลิกออกมาได้ตรงกลางยังเป็นของนครชัยพลาสติกครับ ให้ออกมาทางซ้าย ดี โอ้โหดูครับยังไม่มีเข้าไปข้างในครับปากเปลี่ยนแกนออกมาทางขวายิงไกลลูกนี้ปากทิ้งออกมาได้แล้วมง พด ลูกนี้ปั๊มกันแล้วก็ ผู้ตัดสินให้ฟาวไปแล้วครับจังหวะสุดท้ายครับ เป็นของนครชัยพลาสติกเอาแล้วเล่นเร็วมาตรงนี้เพื่อนยังไม่พร้อมครับ ให้เร็วมาก็ออกข้างไปก่อนแล้วครับ ให้ย้อนกลับมาโพส ซ้ายมีขวามีครับล็อกมาทางซ้ายแล้วไหลโอ้โหบอลไปสะดุดเท้าตัวเองครับจังหวะ ป่าขึ้นมาทางซ้ายครับบี แต่กลับมาตั้งกันใหม่ครับ 1-2 แล้วกลับไปตั้งกันที่ดำครับ ให้แล้วไปต่อเบียร์โอ้โหจังหวะนี้ ใจเย็นไปหน่อยครับเบียร์ ตูมยัดเข้ามา โพสแล้วบอลสุดท้ายชันแลบผู้เล่นของนครชัยพลาสติกออกข้างครับ ภูมิใจขนานเส้นมาไม่ออกด้วยครับโหน่งดูเก็บบอลอยู่ในเอาแล้วหลุดมาได้จังหวะนี้ยิงอู้เสาแรกติดบล็อกจังหวะสองหลบเข้าซ้ายแล้วไหลไม่ผ่านอีกทีแล้วดูคืนมาพดหลบแล้วก็โอ้โหเตะแป๊กครับจังหวะสองให้มาตรงกลางว่างครับจับคืนเพื่อนลูกนี้โอ้โหแต่เอาแก้ได้แล้ว ยิงชันแลบยังได้อยู่ครับเบียร์จะสวนก็อ้าวแต่บอลลูกนี้พยายามจะเล่นจังหวะตัวเองครับ โอ้โหเมื่อสักครู่โหน่งครับเอาชนะกองหลังไปได้ตัวต่อตัวริมเส้นมาสักครู่โอ้แต่อ้อมตัวไปเฉยเลยครับ นี่ครับจังหวะแบบนี้ดู บังแล้วก็จังหวะสุดท้ายผู้ตัดสินให้เป็นลูกทุ่มเท่านั้นครับ ง่ายเกินไปครับ ดำ ให้โอ้โหไม่ผ่านตอนนี้ง่ายมากครับ โหน่ง โพสแล้วเบิร์นทางซ้ายว่างครับตอนนี้แล้วขึ้นมาทางซ้ายครับศรีวิชัยชนะ ลองเพื่อนเติมอยู่ให้ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ เบิร์นจังหวะเดียวเปลี่ยนแกนถึงหรือเปล่าทางขวาถึงแล้วโดนโฉบครับ มาเองปีลูกนี้โอ้โหดูครับคนเดียวครับปีเปิดชันแลบออกข้างไปครับ ตูมเร็วเลยครับย้อนกลับมาเบียร์เข้าซ้ายยิงลูกนี้ไม่ตรงต่อครับมา ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับศรีวิชัยชนะ ลำบากทีเดียวเกมนี้เจอกับศรีวิชัยชนะครับเติมเต็มทุกคนครับ เกมนี้ตั้งใจเป็นพิเศษเลยครับ มองข้างหน้าอยู่ยังให้ไม่ได้ครับเปิดชันแลบแล้วก็บอลไต่ เส้นออกหลังครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับผู้ตัดสินเนี่ยชี้ไปเป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาโกคิกบอลสุดท้ายออกหลังครับชันแลบผู้เล่นของนครชัยพลาสติก แล้วจังหวะนี้จับบอลยาวไปนิดนึงครับเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับ ตูมยัดเข้ามาเบียร์ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับดำ เบียร์ ให้ลูกนี้ตรงกลางว่างครับยิงไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับครับตรงกลางว่างอยู่ลงแต่ต่อจังหวะเดียวเพื่อนเอ้าวิ่งมาลูกนี้ทันครับจับแล้วดีดเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับคือรักษาประตูสองจิตสองใจไม่ออกมาเมื่อสักครู่ครับโอ้โหนี่ ก็ไม่แน่ใจว่าออกไปแล้วจะถึงบอลหรือเปล่าครับนี่เลยตัดสินใจที่จะ ไม่ออกไปแล้วคราวนี้โอ้โหต้องชมครับเกมโอ้โหสวนกลับของทางด้านศรีวิชัยชนะได้ประตูที่2จากโหน่งครับเมื่อสักครู่วิ่งมาไปเข้าไปไม่เหลือครับ เริ่มต้นที่โหน่งเลยจังหวะแตะบอลจังหวะแรกให้เพื่อนครับเบียร์ยิงไกลไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหดูครับเจ้าตัวตอนนี้ ยังต่อเกมกันไม่ติดเลยครับทางด้านนครชัยพลาสติกครับโอ้โหเจอศรีวิชัยชนะเกมนี้ไม่ง่ายแล้วครับตอนนี้นำ 2-0 เลยครับศรีวิชัยชนะ แต่โอ้โหทางขวาได้ครับโหน่งยิงแล้วก็โอ้โหนี่ปัดได้ครับแต่ก็ จังหวะสุดท้ายนี่ปัดไม่ออกครับ โอ้โหศรีวิชัยชนะดูครับจังหวะนี้เหมือนไม่มีอะไรครับจับบอลทางขวาแล้วไม่ปล่อยบอลตกครับโหน่งยิงทะลุมาเลยผู้รักษาประตูปัดไม่ออกโอ้โหบอลมาแรงมากครับ โอ้โหนี่ช็อตไปดื้อๆเหมือนกันครับนครชัยพลาสติกโอ้โห เสียประตูน้อยมากครับสำหรับนครชัยพลาสติกครับโอ้เกมนี้ถือเสียถึง3ประตูติดต่อกันครับไม่ใช่เรื่องที่ต้องบอกว่าเกิดขึ้นบ่อยๆครับ แล้วจับบอลหลุดออกข้างไปเองครับ ตูมยัดขึ้นมา พักอกลูกนี้คือกลับมาทางซ้ายไม่มีใครครับ เกมนี้ตัวผู้เล่นก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ด้วยครับทางด้านนครชัยพลาสติกครับ จ๊อบไม่อยู่บาสไม่อยู่ครับโอ้โหมีปัญหาครับบอยก็ไม่อยู่อีกคนครับ จะแตะหลบไม่ได้ดึงกลับมา ให้แก้กันออกมาตอนนี้สวยมากครับศรีวิชัยชนะ มองไกลอยู่แล้วเปิดหยอดมาไม่ผ่านดำครับพักอกลงมาตอนนี้ เปลี่ยนออกมาซ้ายครับ ขึ้นทางขวาบ้างครับ ให้ตรงกลางมาจังหวะนี้ ยังเก็บกลับมาได้ครับเป็นบอลของนครชัยพลาสติกครับดำ โอ้โหข้างหน้ายังให้ยังย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ ทางขวามีพื้นที่ครับ เบียร์จับบอลไม่ดีแล้วจังหวะนี้ดึงจังหวะกลับมาได้ครับศรีวิชัยชนะให้มาทางซ้ายครับ เก็บบอลแรกไม่ดียังได้อยู่ครับ แม่จังหวะสุดท้ายทำเบาะข้างตัวเองครับ เปลี่ยนแกนมาขึ้นทางซ้ายครับดำ ย้อนกลับมาทางขวาอีกทีครับ เปลี่ยนมาขึ้น ที่ดำอีกทีครับสำหรับนครชัยพลาสติกโอ้วันนี้ดูสปีดบอลไม่เร็วเหมือนปกติครับ การให้บอลนี่เบียร์นี่ยังแม่แทบจะไม่มีส่วนเลยครับ ดูครับให้ยัดมาทางซ้ายบี ยิงไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบโอ้โหเกมนี้เล่นต้องบอกว่าผิดกับเกมที่แล้วเลยครับ เกมที่แล้วนี่โอ้ยิงประตูสุดสวยเลยครับบี ทิ้งยาวมาลูกนี้ดำไปถึงก่อนครับเก็บกลับมาได้ครับนครชัยพลาสติก ให้มาแล้วกลับไปตั้งกันใหม่ครับดำแปะเอามาทางขวาเบียร์ แต่งเข้าขวาแล้วให้ขวาสุดจังหวะนี้นกเปิดโอ้โหแล้วแม่ โอ้จังหวะนี้น่าจะ ทำได้ดีกว่านี้ครับเบียร์โอ้จังหวะบอลมันมาแรงด้วยครับพยายามจะแปให้มัน จังหวะแรกเลยนะแต่ว่าแม่บอลมันไม่ตรงกรอบแล้วโอ้บังคับทิศทางบอลไม่ได้ครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูเล่นสั้นครับ โค้ชให้ยัดมาโหน่งยังได้อยู่ครับไหลหลังมาจังหวะนี้เบาเกินไปครับดักกลับมาได้ครับนครชัยพลาสติก เอ็นออกมาทางขวาครับ ค่อยๆเซตขึ้นมาเบียร์นี่ยืนต่ำเลยครับเนี่ยเพื่อนไม่ขึ้นครับโอ้จับบอลแรงมานิดนึงจังหวะสุดท้ายดักกลับมาได้แล้วถึงก่อนครับโอ้โหทางซ้ายมาอีกแล้วครับหลุดมาล่อเป้ายิงหรือเปล่าหลบผู้สาประตูแล้วยิงโอ้ชนเสาครับจังหวะนี้ โอ้ ดูครับ หลบไปแล้วครับแม่ว่าจังหวะนี้ยิงไปโดนเสาออกแล้วอีกครับแม่ไม่ใช่เสาในครับเป็นเสานอกครับ โอ้นครชัยพลาสติกดูครับ ทีมตามหลังอยู่เก็บบอลนี่ ต้องเร็วกว่านี้ครับ โอ้ดูครับ ออกไปโดนติวเข้มแน่นอนครับสำหรับนครชัยพลาสติกเล่นในเกมเหนื่อยมากครับแมทนี่สกอร์ตามหลังอยู่ครับ โอ้ดูครับสปีดบอลนี่ยังไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยครับ ตอนนี้ออกบอลกันค่อนข้างจะช้ากว่าปกติเลยครับแหมเร็ว โอ้เล่นได้ อาจจะต่ำกว่ามาตรฐานครับในหลายๆเกมที่ผ่านมาครับ เบียร์ให้ยัดมาตรงกลางสวยครับตอนนี้แล้วเบียร์เข้าซ้ายยิงโอ้โหไม่ผ่านครับ นี่ครับเพิ่งจะมีจังหวะนี้ให้เห็นว่า นครชัยพลาสติกครับต่อเกมในจังหวะของตัวเองได้ครับ โอ้ก่อนหน้านี้นี่แทบจะไม่มีเลยจังหวะแบบนี้ บังกันอยู่แล้วก็จังหวะสุดท้าย ยิงยัดมาไม่ผ่านกองหลังครับ เปลี่ยนลงมาซ้ายโพสแล้วข้างหน้ามีโหน่งอีกคนหนึ่ง ชันแลบมายังได้อยู่ครับ ย้อนกลับมาโพส
เออมากันยัง
เอาจะไปล็อกหลบไม่ผ่านเบียร์
มีใครมาบ้างไอ้บูม
ล็อกให้ลูกนี้ต่อมาทางซ้ายครับนก ขยับหลอกล่ออยู่ปากกลับมาเบียร์อีกทีเอ้าแล้วไม่ปล่อยลูกนี้เพื่อนไม่รู้ครับ
อ๋องั้นบอกโนตาม เอาโอเค
เวลาจริงตอนนี้หมดแล้วครับอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับเปิดขึ้นหน้ามาก็ไม่มีใครจำ
ไอ้บูมไง บูมพี่เอกอ่ะ
ลองยิงไกลไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับก็ยัง
แล้วก็ใครว่างๆมาอีกสักคนนึงมา
เป็นบอลของนครชัยพลาสติกครับเปลี่ยนแกนโอ้โหนี่ง่ายเกินไปครับจังหวะนี้ ให้บอลสุดท้าย ไปแล้วก็หลุดออกข้างไปครับเป็นบอลทุ่มทางด้านซ้ายครับของ ศรีวิชัยชนะครับ
ที่ตัวเล็กไม่น่าจะเป็นที่ของปืนนะจะได้นำ ลูกนั้นมันไม่เข้ากรอบไงลูกนั้นมันไม่เข้ากรอบไง
แค่นี้ก็นำต้องกี่ลูกอะ
ลูกนั้นมันไม่เข้ากรอบ เฮ้ยแค่มันทำลายอาถรรพ์เวสต์แฮมได้ก็พอ
ยิงไกลลูกนี้ฉันแหลบ
เวสต์แฮม
ออกหลังไปครับแล้วผู้ตัดสินต่อนกหวีดครับหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับเดี๋ยวพักดื่มน้ำแก้เกมครับ